สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ ก็วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ฟักวันชัยมานะคะสิบกว่าลูก เอามาให้พี่พลายวันชัยกินนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีฝากฟักมาให้วันชัยนะคะ กินนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ควานเขากำลังจะเอาให้กิน
ครับแล้วลูกครับแล้ว ครับผม
เออเชื่อฟังแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่บริจาคฟักให้พลายวันชัยของเรา ให้กินขับน้ำมันนะคะออก น้ำมันที่ยังหลงเหลือนะคะ ดูการกินของเขานะคะ ลูกใหญ่ๆ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ อากาศวันนี้ร้อนมากเลยก็ให้แม่ควานมาเมื่อกี้นะคะ บริจาคให้ไม่คิดค่าคะแนนนะคะ บอกว่ามาให้ช่วยเหลือช้างนะคะ ผู้ใหญ่แกนำมาจากอยู่ภาคเหนือนะคะ แกนำมาจากภาคเหนือลูกภาคนี้ ก็เลยบอกว่าช้างกินได้ไหม ก็เลยแม่ควานว่ากำลังหาอยู่พอดีเลยนะคะ แกก็เลยให้มาตั้งเป็นสิบกว่าลูกนะคะ ให้วันชัยกินไปแล้วสี่ห้าลูกแล้วอากาศวันนี้ก็ร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่ามีลมพัดอยู่นะคะ แต่ว่าแดดแรงมากเลย โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะฟักอย่างอร่อยอร่อยเลย ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่บริจาคลูกฟักให้วันชัยสุดหล่อของเรานะคะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขสมหวังในหน้าที่การงานนะคะ เหมือนจะฟังอะไรก็ไม่รู้นะคะวันชัย ก็กินนะคะ อย่างอร่อยอร่อยเลย คือช้างตกมันถ้ากินลูกฟักแล้วก็จะขับน้ำมันที่เหลืออยู่ในตัวนะคะ ออกมาให้หมดนะคะ แม่ควานก็ รู้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ เป็นคนเฒ่าคนแก่เขาบอกมานะคะ แนะนำมาว่าต้องให้กินลูกฟักนะคะ ช้างใกล้หายตกมันแล้ว ให้กินลูกฟัก ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ก็นี่เป็นบรรยากาศในช่วงกลางวันนะคะ ช่วงสายๆของพี่พายวันชัยก็ ตากแดดนะคะ เราก็ไม่ได้ทรมานเขาแต่อย่างใดนะคะ พี่วันชัยเป็นช้างตกมัน ยังไม่สามารถเอาเข้าร่มได้นะคะ ร้อนไหม สวัสดีครับน้อย ขอบคุณครับหรือยัง ครับเสียงหน่อยเร็ว ครับ โอ้โห ไม่ร้องนะคะ ดูที่พ่อควานใส่ปอกงาเขาไว้ก็ สองเดือนแล้วเนาะใส่ไว้ก็ มันเลื่อนมันบิดไป รอบวงงาเขาแล้วนะคะ ติดดินติดอะไร แต่พี่พายวันชัยนะคะ ถึงตกมันได้แต่ว่าไม่รู้จักเล่นงาตัวเองนะคะ งาเขาจะไม่แหลมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นช้างที่ไม่เล่นงานะคะ ไม่เล่นงาของตัวเองเลย ขนาดตอนหงุดหงิดนะคะ ก้มแทงดินก็ยัง ต้องเอามือของตัวเองรองงาไว้นะคะ เขากลัวงาเขาจะไม่สวยนะคะ วันชัย ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคลูกฟักให้วันชัยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็บ้านของเรา ต้นกล้วย ก็ปลูกผักสวนครัวนะคะ บ้านของแม่ควาน ผักสวนครัวปลูกไว้เลย มี มะละกอด้วยนะคะ อันนี้เหลือกี่ลูกพ่อควาน โอ้เหลือเยอะเลยเนาะ อันนี้ก็คือ เป็นลูกฟักนี่แหละค่ะ ที่ ผู้ใหญ่ใจดีบริจาคมาให้เราทั้งหมดสิบกว่าลูกเนาะพ่อควาน
อืม
สิบกว่าลูกเลยนะคะที่
ที่วางใจไปสี่ลูกแล้ว
แกบริจาคมาให้ ก็จัดให้วันชัยไปสี่ลูกแล้ว
ตอนเย็นจะให้อีก
ตอนเย็นให้อีกใช่ไหมพ่อควาน
วันเช้าลูกเย็นลูก
ก็แดดแรงมากเลยนะคะวันนี้ แดดจ้าเลยท้องฟ้าแจ่มใส อากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อควานก็จะให้น้ำเขาอีกนะคะ ตอนเช้าก็ได้จัดให้กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้ำ น้ำมันเขายังออกอีกไหมพ่อควาน
มันออกมา
ออกนิดๆบ่ อีกอาทิตย์หน้าจะแห้งสนิทอยู่เนาะดูแล้ว
อืม
เขาก็ดีแล้วเนาะพ่อควานไม่หงุดหงิดใส่จำเริ่มจำพ่อควานได้แล้วนะคะ ก็กินไปสี่ลูกแล้วนะคะ ก็จะให้กินไปเรื่อยๆ เขากินเยอะก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อควาน
ไม่เป็นไรมันเป็นยาเย็น
ลดเสียง แต่คนแก่เขาบอกว่าให้กินเนาะใช่ไหม
อืม
ลูกฟัก พอดีไป
กัดน้ำมันให้ที่ค้างในตัวออก
พอดีไปแกได้มาจากภาคเหนือนู่นนั่นนี่ แกบอกว่าแกรู้เหมือนกันว่า วันชัยใกล้หายตกมันหรือยัง เห็นเขาบอกว่ากินลูกฟักได้ เอาไปไหมแกว่าแบบนี้ แกก็จัดให้มาชุดใหญ่เลยนะคะ ลูกฟัก จัดให้มาหมดเลย แล้วก็มีลูกกลมๆด้วยพ่อควานลูกกลมๆใหญ่ๆสีเขียว แม่ควานบอกว่ากินไม่เป็นเลยไม่เอามา
น้ำเต้า
ไม่ใช่ นี่สีเขียวเข้มเข้มกว่าสีนี้
ฟักเหมือนกันนะ
แกบอกว่ามันจะกรอบๆหวานๆมาจากภาคเหนือนะคะ
มันก็กินได้หมดนะฟักลูกกลมฟักที่เขาทำเชื่อม
สามลูกใหญ่มากเลยตัวนั้นอ่ะ
ที่เราไปเชื่อม
แกบอกว่ากินเป็นไหมแม่ควานเอาไปไหมว่างั้น แกก็เลยจัดมาให้วันชัยเลยนะคะ แกเป็นคนภาคเหนือนะคะ อยู่ภาคเหนือ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่จัดบริจาคลูกฟักมาให้วันชัยนะคะ ก็ป๋องแปงก็รอจะมาหาวันชัยอยู่ป๋องแปง ว่าวันชัยหายตกมันหรือยัง
มันก็
ถามข่าวนะคะ
อากาศร้อนมัน
แม่เอฟซี ถามข่าววันชัยว่าหายตกมันหรือยัง จะได้พาลูกหลานมาเที่ยวด้วยนะคะ มาป้อนอาหารวันชัย ก็เริ่มใกล้จะหายแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ลูกฟักมา ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลย ที่บริจาคให้วันชัยตั้งสิบกว่าลูกนะคะ ลูกฟัก แต่วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ แดดร้อนมากเลย วันชัยก็จะยืนโยกตามสเต็ปของเขานะคะ เหมือนเดิม น้ำมันก็ไม่ค่อยไหลแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะแห้งแล้ว ก็พาแม่ เอฟ ซี มารอลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ประมาณสงกรานต์ น่าจะก่อนสงกรานต์
ไม่ถึงสงกรานต์หรอก มันแห้งเกือบจะนิดแล้วเนาะ
อืม
อาทิตย์หน้าก็น่าจะ เริ่มเริ่มเข้าได้แล้ว
เข้าได้
ก็เราก็ดีใจนะคะว่าเขาจะหายตกมัน เพราะว่า จะได้เอาเข้าร่มนะคะ
ได้เอาเข้าร่ม
เพราะว่าสงสารเขา ตากแดดวันไหนแดดแรงก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าจะลดตัวให้ก็ ลดให้ได้ไม่สะดวกนะคะ ก็วันนี้ก็ได้กินลูกฟักก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี มากๆเลยนะคะ ที่บริจาคให้วันชัย ก็สำหรับคลิปนี้ แม่ควานก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้วันชัยช้างตกงาน ช้างตกมันที่พัทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ